สรุปบทที่ห้า กำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ หญิงชายที่ประสบความสำเร็จ จะลงทุนเวลาที่จำเป็นในการสร้างความชัดเจนเกี่ยวกับตัวเอง และสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ เช่นเดียวกับการเขียนพิมพ์เขียวให้ละเอียด สำหรับตัวอาคารก่อนที่จะเริ่มลงมือก่อสร้าง คนส่วนใหญ่ทุ่มเทตัวเองให้กับชีวิต เหมือนสุนัขวิ่งไล่รถที่แล่นผ่านไป และนึกสงสัยว่าทำไมพวกเขาจึงดูเหมือนจะไม่เคยจับอะไร หรือรักษาอะไรที่มีค่าไว้ได้เลย แฮร์รี่ เดวิด โทโร เคยเขียนไว้ว่าคุณเคยสร้างวิมานในอากาศไหมดีมาก เพราะนั่นคือที่ที่มันควรจะสร้าง ทีนี้ก็ลงมือทำงานและสร้างรากฐานไว้ใต้วิมานได้แล้ว ทำเป้าหมายของคุณให้เป็นส่วนตัว ความปรารถนาที่เร่าร้อนรุนแรง คือสิ่งที่สำคัญในการเอาชนะอุปสรรคและบรรลุเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ เป้าหมายของคุณจะต้องเป็นส่วนตัวจริงๆ ความปรารถนาของคุณจึงจะรุนแรงมากพอ มันต้องเป็นเป้าหมายที่คุณเลือกให้ตัวคุณเอง ไม่ใช่เป้าหมายที่คนอื่นอยากให้คุณ หรือที่คุณอยากจะบรรลุเพื่อเอาใจคนบางคนในชีวิตคุณ ในการตั้งเป้าหมายให้มีประสิทธิภาพ คุณต้องเห็นแก่ตนให้มากๆ ในสิ่งที่คุณต้องการสำหรับตัวคุณเองจริงๆ คำถามอันยิ่งใหญ่ หนึ่งคำถามที่สำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายก็คือ ฉันอยากทำอะไรกับชีวิตของฉันจริงๆ ถ้าคุณสามารถทำหรือเป็น หรือมีอะไรบางอย่างในชีวิต มันคืออะไร จงจำไว้ว่าคุณไม่สามารถยิงเข้าเป้าที่คุณมองไม่เห็น คุณควรย้อนกลับมาที่คำถามนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในอีกหลายเดือนหลายปีข้างหน้า ในการกำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ คุณต้องเริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์ คุณค่า และอุดมการณ์ของคุณ ตอนที่คุณเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้มักจะให้ความรู้สึกเหมือนเพ้อฝัน และห่างไกลจากความเป็นจริง แต่เวลานี้หน้าที่ของคุณคือทำให้มันเป็นจริงขึ้นมา เหมือนออกแบบบ้านในฝันบนกระดาษ ตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ เริ่มต้นด้วยเป้าหมายทั่วไปของคุณ แล้วค่อยขยับเข้าหาเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงกว่า แยกแยะความกังวลหลักๆของคุณ อะไรคือความกังวลหรือความเป็นห่วงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสามอย่างในชีวิตคุณในตอนนี้ อะไรที่ทำให้คุณหงุดหงิด เป็นกังวล เป็นห่วง และทำให้คุณหมกมุ่นในชีวิตประจำวันของคุณ อะไรที่ซ้ำเติมคุณ และทำให้คุณโมโห เหนือสิ่งอื่นใด อะไรคือตัวที่ปล้นความสุขไปจากคุณ เมื่อคุณแยกแยะปัญหา ความกังวล หรือความห่วงใยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณได้แล้ว จงถามตัวคุณเองว่า หนึ่ง อะไรคือทางแก้ที่ดีที่สุดของปัญหานี้ สอง ฉันจะกำจัดปัญหา หรือความกังวลเหล่านี้ออกไปทันทีได้อย่างไร สาม อะไรคือวิธีแก้ปัญหาแต่ละปัญหาที่รวดเร็วที่สุดและตรงที่สุด เครื่องมือช่วยคิดที่ยิ่งใหญ่ หลายคนทำผิดพลาดด้วยการสร้างความซับซ้อนมากเกินไป ระหว่างเป้าหมายกับปัญหา แต่ถ้าวิธีแก้ไขยิ่งซับซ้อนมากเท่าไหร่ โอกาสที่มันจะแก้ไขได้ก็ยิ่งมีน้อยลงเท่านั้น และต้องใช้เวลานานมากขึ้นกว่าจะเห็นผล เป้าหมายของคุณควรเป็นการทำให้วิธีการแก้ไขนั้นเรียบง่าย และตรงเข้าเป้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ สร้างรายได้ของคุณเป็นสองเท่า อะไรคือวิธีที่รวดเร็วที่สุด และตรงประเด็นที่สุด ในการเพิ่มรายได้ของคุณเป็นสองเท่า คำตอบที่ดีที่สุด ทวีคูณเวลาที่คุณใช้ในการพบปะกับคนที่มีวี่แววว่าจะเป็นลูกค้าของคุณ วิธีการที่ตรงประเด็นที่สุดในการเพิ่มยอดขายของคุณ จะเหมือนกันเสมอ นั่นคือใช้เวลากับลูกค้าที่ดีกว่าให้มากขึ้น ถ้าคุณไม่ได้พัฒนาทักษะของคุณ หรือเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณกำลังทำ แต่คุณเพิ่มจำนวนนาทีที่คุณใช้ไปพบปะลูกค้าในแต่ละวัน คุณอาจจะเพิ่มรายได้จากการขายของคุณขึ้นเป็นสองเท่าได้ สร้างผลงานของคุณเป็นสองเท่า จงมองหาวิธีที่เรียบง่ายที่สุด และตรงไปตรงมาที่สุดในการเริ่มก้าวออกจากที่ที่คุณอยู่ไปยังที่ที่คุณอยากจะไป มองหาวิธีแก้ที่มีขั้นตอนน้อยที่สุด และเหนืออื่นใด จงลงมือทำ ลงมือลุย ทำตัวให้ไม่ว่าง เพื่อสร้างสำนึกแห่งความร้อนรน แนวความคิดที่ดีที่สุดในโลก จะไม่มีคุณค่าอะไรจนกว่าพวกมันจะถูกนำมาใช้ได้ผล โบกคทาวิเศษ ในการกำหนดเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ จงใช้เทคนิคคทาวิเศษ สมมุติว่าตัวคุณมีคทาวิเศษที่สามารถโบกเหนือแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งของชีวิตคุณ พอคุณโบกคทาวิเศษนี้ คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริง จงโบกคทาวิเศษเหนือธุรกิจและอาชีพการงานของคุณ ถ้าคุณสามารถอธิษฐานขอพรได้สามประการในชีวิตการเงินของคุณ คุณจะขออะไร จงโบกคทาวิเศษเหนือชีวิตครอบครัวและความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณสามารถอธิษฐานขอพรได้สามประการในด้านนี้ คุณจะขออะไร ถ้าชีวิตครอบครัวคุณดีเลิศในทุกๆแง่มุม มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร เทคนิคคทาวิเศษนี้ในแง่หนึ่งดูแล้วก็สนุก แต่ในอีกแง่หนึ่งมันค่อนข้างจะเปิดเผยให้รู้ เมื่อใดก็ตามที่คุณนึกวาดภาพว่าคุณมีคทาวิเศษ เป้าหมายที่แท้จริงของคุณในด้านนั้นจะโผล่ออกมา คุณสามารถใช้เทคนิคนี้กับคนที่ไม่แน่ใจว่าพวกเขาต้องการอะไร หรือพวกเขาจะไปไหน สิ่งที่ออกมาเมื่อคุณตั้งคำถามนี้ได้อีกหกเดือน ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณเหลือเวลา มีชีวิตอยู่อีกแค่หกเดือน คุณจะใช้เวลาหกเดือนสุดท้าย บนโลกนี้ยังไง คุณจะใช้เวลาอยู่กับใคร คุณจะไปไหน คุณจะพยายามทำอะไรให้สำเร็จ คุณจะทำอะไรให้มากขึ้นหรือน้อยลง เมื่อคุณตั้งคำถามนี้ สิ่งที่โผล่ขึ้นมาเป็นอันดับสูงสุดในสมองของคุณ จะสะท้อนถึงคุณค่าที่แท้จริงของคุณ คำตอบของคุณมักจะรวมคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณไว้ด้วยแทบจะเสมอไป คุณต้องสร้างรายการความฝันของคุณขึ้นมา รายการความฝันคือรายการของทุกอย่างที่คุณอยากจะเป็น อยากจะมี หรืออยากจะทำ เป็นบางครั้งในชีวิต ถ้าคุณไม่มีขีดจำกัดเลยสักนิด ขอแนะนำให้คุณนั่งลง พร้อมกับกระดาษปึกหนึ่ง แล้วเขียนรายการอย่างน้อยหนึ่งร้อยเป้าหมาย ที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จในชีวิตคุณ แล้วนึกวาดภาพว่าคุณมีเวลา เงินทอง เพื่อนฝูง ความสามารถ และหนทางที่จำเป็นต่อการบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ ปล่อยให้ตัวคุณเองฝันและเพ้อเจ้อ เขียนทุกอย่างที่คุณอยากจะมีให้เหมือนกับว่าคุณไม่มีขีดจำกัดเลยสักนิด การค้นพบอันน่าทึ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือภายใน สามสิบ วัน หลังจากที่เขียนรายการ หนึ่งร้อย ความฝันขึ้นมา เหตุการณ์อันแปลกประหลาดจะเริ่มเกิดขึ้นในชีวิตคุณ และคุณจะเริ่มบรรลุเป้าหมาย ได้ในอัตราความเร็วที่คุณไม่นึกไม่ฝันในวันนี้ด้วยซ้ำ สิ่งนี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นกับทุกคนทันทีที่พวกเขาเขียนรายการเป้าหมายอย่างน้อย หนึ่งร้อย รายการขึ้นมา คุณน่าจะลองดูนะคะ แล้วคุณจะทึ่งกับผลลัพธ์ที่ได้ เศรษฐีในพริบตา นี่คือคำถามเรื่องการตั้งเป้าหมายอีกหนึ่งข้อ ถ้าคุณได้รางวัลเป็นเงินสด หนึ่งล้านเหรียญ ในวันพรุ่งนี้ โดยไม่ต้องหักภาษีเลย คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณยังไง คุณจะทำอะไรที่แตกต่างไปจากนี้ คุณจะเข้าไปหาหรือถอนตัวออกจากอะไร คุณจะทำอะไรให้มากขึ้น หรือน้อยลง อะไรคือสิ่งแรกที่คุณจะทำ นี่คือวิธีการตั้งคำถาม คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณยังไง ถ้าคุณมีอิสระที่จะเลือกได้อย่างเต็มที่ สาเหตุหลักที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับเราก็เพราะเรากลัวการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อคุณนึกวาดภาพว่าคุณมีเงินมากเท่ากับที่คุณต้องการเพื่อทำหรือเพื่อเป็นทุกอย่างที่คุณต้องการ เป้าหมายของคุณก็มักจะโผล่ออกมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าปัจจุบันคุณกำลังทำงานที่ไม่เหมาะกับคุณ ความคิดที่ว่าคุณอยากได้เงินก้อนใหญ่ จะทำให้คุณคิดลาออกจากงานนั้นทันที แต่ถ้าคุณกำลังทำงานที่เหมาะกับคุณดีอยู่แล้ว การได้เงินเยอะๆ จะไม่มีผลกระทบต่อการเลือกอาชีพการงานของคุณเลยสักนิด ดังนั้นจงถามตัวเองว่า ฉันจะทำอย่างไร ถ้าฉันได้เงินรางวัลหนึ่งล้าน ที่ปลอดภาษีในวันพรุ่งนี้ อย่ากลัวความล้มเหลว อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำอยู่เสมอ แต่ไม่กล้าพยายาม เวลาที่คุณเหลียวมองรอบๆ โลกของคุณ และเห็นผู้อื่นกำลังทำในสิ่งที่คุณชื่นชม อะไรในสิ่งเหล่านั้นที่คุณอยากทำอยู่เสมอเช่นกัน คุณอยากเริ่มธุรกิจเป็นของตัวเองหรือเปล่า หรือว่าอยากทำงานให้สาธารณชน คุณอยากได้งานใหม่หรือเปล่า อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำแต่ไม่กล้าพยายาม ทำในสิ่งที่คุณรักจะทำ ในการตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตคุณ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว คุณควรหมั่นถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่า ฉันมีความสุขกับการทำอะไรมากที่สุดในแต่ละด้านของชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณสามารถทำงานได้เพียงอย่างเดียวตลอดทั้งวัน คุณจะเลือกทำอะไร ถ้าคุณสามารถทำงานอะไรก็ได้ หรือทำกิจกรรมเต็มเวลาได้ตลอดเวลา โดยไม่ได้รับค่าแรง คุณจะเลือกทำงานอะไร งานหรือกิจกรรมประเภทไหนที่ให้ความสุขและความพึงพอใจแก่คุณมากที่สุด อับราฮัม มาสโลว์ นักจิตวิทยาได้พูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่าประสบการณ์สุดยอด ประสบการณ์สุดยอด มันเป็นช่วงจังหวะหรือช่วงเวลาที่คนคนหนึ่งรู้สึกมีความสุขที่สุด ปิติยินดีที่สุด และเบิกบานใจที่สุด เป้าหมายอย่างหนึ่งในชีวิตของคุณ คือการได้มีความสุขกับประสบการณ์สุดยอดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ สร้างความแตกต่าง คุณควรมีเป้าหมายสำหรับการมีส่วนร่วมในสังคม และชุมชนด้วยความแตกต่างแบบไหนที่คุณอยากจะทำในโลกของคุณ องค์กร อุดมการณ์ ความต้องการ หรือปัญหาสังคมที่คุณอยากแก้ไข หรืออยากมีส่วนร่วม คุณอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไร ใครคือคนที่โชคดีน้อยกว่าคุณ และคุณอยากจะช่วยเหลือ ถ้าคุณร่ำรวยมากๆ คุณจะสนับสนุนอุดมการณ์อะไร เหนือสิ่งอื่นใด คุณสามารถทำอะไรได้บ้างในวันนี้ เพื่อเริ่มต้นสร้างความแตกต่างออกไปในโลกของคุณ อย่ารอจนกว่าจะถึงอนาคตเพื่อให้ทุกอย่างดีเลิศ แต่ควรเริ่มต้นเสียตั้งแต่วันนี้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายในชีวิตการเงินของคุณ ถ้าคุณสามารถหาเงินได้และสะสมเงินทั้งหมดที่คุณต้องการเอาไว้ คุณก็อาจจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ไม่ใช่เรื่องการเงินเกือบทั้งหมดของคุณได้เร็วขึ้นและง่ายขึ้น ความชัดเจนทำให้ความฝันของคุณกลายเป็นความจริง เมื่อคุณชัดเจนอย่างมากในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็จะสามารถคิดถึงเป้าหมายของคุณได้เกือบตลอดเวลา คุณยิ่งคิดถึงเป้าหมายของคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทำให้มันเป็นรูปธรรมในชีวิตของคุณได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อไปค่ะ